やっと見つけた気がしたんだ。たった一人の味方、何度伝えたって足りないよね、ほんとありがとう。
สวัสดีครับผมยักษ์สุริการ Stagflation นะผมวันนี้คุณอยู่กับเกม Heroes of Newerth กับ mod ของ Glacius นะผมอ่ะ Glacius คุณหน่อยเอาตามชื่อแล้วผมลืมว่ะ
กาเซียส
Glacius Glacius เนี่ย Glacius
กราเซียสกราเซียส
ลาคริ ลาคิมาป่ะครับไม่แน่ใจครับ
อ่าใช่ถูกละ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 
ใช่ลาคิมา ลาคิมากราเซียสนะผมหน้าตาแบบนี้นะผม ดูขนาดตัวมันได้นะผม ทะลุจอเลยเดียวครับ ไปรับชมเดี๋ยวว่าหน้าตาจะน่ารักขนาดไหนนะผม ลุยกันเลย
เราพร้อมจะลุยกันมานานแล้ว
ไปลุยกันเลยครับ
ฮ่าฮ่าโย เสียงดังลั่นมาก ครับผมหน้าตากราเซียสแบบนี้เองครับผม เฮ้ยลืมปั๊มตังโทษ
เออฮัมเมอร์ฮัมเมอร์บวกมาริเคน
เป็นไงอะ
มาริเคนใส่หน้ากาก ใส่หน้ากากฮัมเมอร์ ตาไฟอะ
เฮ้ย ครับผมก็ทุกอย่าง skill เหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างนะผมแต่ว่ารูปร่างหน้าทางจะเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะผม เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าเป็นยังไงนะผม เก็บไปแล้วหนึ่งศพไอ้มันตีแรงจังวะออกดับทองมาลืมไป ครับผมดู skill หนึ่งดีกว่านะผม skill การแช่แข็งนะผม skill เหมือนเดิมนะผมนะดูนะ กดล็อกการซูมก่อน เฮ้ยโทษกดผิด ครับผมมาดูกันดีกว่านะผม นี่ครับหน้าต่างมันนะผม skill 3ใช้ไม่ได้ skill 1แล้วกันครับ นี่ครับเอฟเฟกต์เหมือนคล้ายๆเดิมนะผมเอฟเฟกต์จะคล้ายๆเดิม เอฟเฟกต์มันก็แบบนี้แหละครับ คล้ายๆเดิมครับผมแต่ว่า เปลี่ยนแค่รูปร่างอวตารนะผม แต่ก็สวยอะครับจริงๆถือว่าสวยใช้ได้แล้วตัวเนี้ย โดยส่วนตัวผมชอบนะ คาเมล่าสมมติใส่มาทำไม ใช้ได้ครับ ก็เอฟเฟกต์มันไม่มีอะไรพิเศษนะผมแต่ว่า ก็ส่วนตัวผมชอบแล้วกันอ่ะแล้วเดี๋ยวติดตามใน part หน้ากันว่ามีอะไรนำเสนอนะผม part นี้ก็จบแค่นี้แหละเพราะว่าเอฟเฟกต์มันไม่มีอะไรเสนอจริงๆไปแล้วครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ